ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวก็ห้าโล
ตัวนั้น
อันนี้ก็ประมาณ
สิบโล
สิบโลนี่นะ
จ้าโอเค
จะมานี่กันขอบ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 ใจเพิ่นดู
ขอบคุณหมูเนาะ
เด้อ
อ่าลองเว่าขอบคุณเนาะ
เด้อดีต่อไปเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เก่าเด้อไป
ไปเอาไปเอา
ทั้งพี่ขอบใจทั้งพี่นบขอบใจ
เด้อ
ถูกเลยล่ะ
ลายเด้อ
อ่า
ใจเด้อใจดี
เฮ็ดได้เอาเฮ็ดได้เอา
นบไว้
เฮ็ดงามๆนะสาวผู้ไทยใบเงินนะ
ลายลายเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
สาธุอีหล่าเอ้ย
อันนี้อ่านให้อ้ายมาอ้าย
สบายดี
ไปดี
สบายดีสบายดีน้องตุน
โดย
น้องเพิ่นชื่อได้ก็
เดี๋ยวมานี่
บ่ดูซื้อไม่ได้ลูก
ชีเกลมานี่
นางแก้วมณีเนาะ
โอ้ย
ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
บอ
บ่ได้ไปโรงเรียนเลย
โดยโดย
โดย
แม่ได้แม่ได้ซื้อได้แม่
มันก็บอกไม่วิ
เมื่อเราเจ้าก็บ่ละชื่อเจ้าตาเขา
ชื่ออะไร
ซื้อได้ก็
อะไร
อาเลียงอาเลียเอออาเลีย
ไทย
ย้อนแสงเนี่ยท่านผู้ชมเนาะเพื่อนเพิ่นได้ทางหลังฮะเนาะ
โดย
อันนี้บ่าวเตียงทองเพิ่นให้พ่อของนางตุนอันน่ะเขาฟ้าใหม่แล้วก็มุงสังกะสีใหม่บ่อืมเมื่อคืนนี่นอนนอนในใดซะเมื่อคืนนอนไสเมื่อคืนนี่
นั่นนั่น
นอนหันเลยอ๋อบ่ได้ตากหมอกบ่
วันนี้ค่ะเพิ่นยังบ่ได้บ่ได้เอาทุกสีออก
อ๋อยังบ่ได้เอาสังกะสีออกวันนี้เนาะยังได้อยู่เนาะ
โดยเพิ่นหักกับ
หากออกมื้อเช้านี่บ่โอ้ก็ยันว่าอันโล่งตั้งแต่เมื่อคืนสิโอ้บ่แห้งแล้วเนาะ
แม่น โดย
แรงนี่แหละโลกนั่นแรงยังไม่เร็ว
มื้อแลงนี่คือสิมุงบ่ทันแล้วดอกว่าบ่ได้แต่บางเทื่อเพิ่นเร่งมุงให้แล้วเนาะ
โดย
นี่ก็แม่แม่เพิ่นนี่เว้าบ่ค่อยได้ปานใดเนาะ
โดยแม่นแล้วเพราะว่าบ่บ่ค่อยรู้จักภาษาลาวหลายเอาว่าง่ายๆซะ
อืม
คือคือน้องตุ้นเฮามานำเนี่ยเป็นไอ้ไผเพิ่นเนาะบัดนี้
โดย
เอื้อยไผบ่น้องตุน
แม่
เอื้อยไผแท้ๆนี่นะ
โดย
อ่าผัวเพิ่นน่ะไปไสก็ผัวเพิ่นน่ะ
เออผัวเพิ่นหันแบบเฮาคุกแล้วเพราะว่าเฮ็ด
บ่ดีเนาะ
โดย
อ่าไปดัดสร้างไปดัดสร้างพัวพันกับยาเสพติดท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ก็เอาไปดัดสร้างว่าซั่นซะอ่า
โดย
ไปปรับปรุงพฤติกรรมใหม่คิดฮอดพ่อบ่อีล่ะคิดฮอดอยู่บ่พ่อฮะ
กินฮอด
อ่าเจ้ากินหยังเจ้าได้หยังกิน
บ่มี
มีอยู่บ่ข้าวกินล่ะ
บ่
บ่มี
โดย
อ่าจักหน่อยอายจอยเอาข้าวให้เด้อ
โดย
ข้าวเจ้าแน่ข้าวเหนียวแน่เด้อ
โดย
เออไว้ให้เจ้ากินกับแม่เด้อ
โดย
เจ้าผู้เดียวเจ้านี่บ่มีบ่อายมีบ่น้อง
บ่
บ่มีเนาะเออ ปีหน้าแล้วไปโรงเรียนเด้อ
เพิ่นเพิ่นเก่งกว่าพุทธาเว้าเนาะ
จักปีแล้วก็
ได้ประมาณเจ็ดปีแล้ว
โอ้ปีหน้าไปโรงเรียนเนอะปีหน้าเนอะ
โดย
นี่โรงเรียนอยู่ใกล้ๆนี่ให้ได้ก็ให้ได้ไป
อันแล้วยินเพิ่นเว้าอยู่ในคลิปว่าเจ๋งน่ะเพิ่นเว้าห้าปีเพิ่นเพิ่นจักวันเกิดเพิ่น
อืม
แม่นโดย
เด้ ที่จริงแล้วเพิ่นน่ะ
เขาถามเขาถามนั่นเนี่ยจักปีแล้วจ้ะ ห้ามันว่า
อ่าที่จริงเพิ่นเป็นเป็นอ้ายอันพุทธาอีเออเป็นเอ้ยพุทธาอี
ห้าปี
โอ้เจ็ดเจ็ดปีเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเจ็ดปีเด้
โดยเพราะว่าผู้ชายมีแต่หกปี
อืมผู้นี้เกิดก่อนเนาะ
แม่น
แต่ว่าผู้นี้ยังบ่ได้เรียนผู้ชายก็ยังบ่ได้เข้าเรียนเนาะ
โดย
ปีหน้าให้ให้เขาเจ้าได้เข้าหมดปีหน้านะ
โดย
ให้เริ่มต้นหมด เออน้องแก้วเนาะ น้องน้องมณีบ่มณีแก้ว
โดยเกี่ยวเกี่ยวมานี่
แก้วแก้วมานี่
แก้วมณีอ่าน้องแก้วเอิ้นน้องแก้ว นะจะจะติ้งแห้งไม่ติ้งควักควัก <laughs> ได้ยังของกินน่ะตัวกินข้าวกับยังมื้อเช้านี่ล่ะ
บ่มีอาหารกิน
บ่มีอาหารกิน
โดย
โอ้
โดยจำเอา
กินยังเกาะ
บ่มีอาหารกิน
บ่มีเลยเนาะ
โดย
โอ
กิน้ข้าวกับผัก
กินข้าวกันยังเกาะ
กินข้าวกับผัก
กินข้าวละล้า
กินข้าวกับพระ
กิน
ความหมายน่ะ
โดยแม่น
โอ้กินข้าวละล่า
เออเพิ่นน่ะว่า
โดย
โดย
กินข้าวกับพระเพิ่นว่าน่ะ
กินข้าวดีดอกเนาะว่าว่า
เออกินข้าวบ่มีอาหารกินหั้นแหล้ว
โดย
อ่าอ่าบ่มีอาหารกินเนาะ
เพิ่นว่ากินข้าวคือเราภาษาเอิ้นนะ
กินข้าวกับพระ
กินข้าวกับพระ
จะเราโดยแม่นส่วนลายดอกสิเอิ้นแบบจะเอาคือเปียกอะคือสิแม่นคล้ายๆหั้นแล้ว
อ่ากินข้าวดีดอกกินข้าวละล่าเนาะ
โดย
เอาแซ่บบ่ซะกินข้าวละล่าก็
บ่
บ่แซ่บเนาะก็กินเนาะ
โดย กิน
อ่า
กินถ้อย
โอ้ เด้อายเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้ใหม่แล้วจักหน่อยเจ้าก็ได้เฮือนใหม่ เนาะ บัดนี้มันหนาแน่นกว่าเก่า
โดย
ฝนก็บ่ได้หำหัว นะ
โดย
อ่า อ้ายนั่นมีแต่เอาข้าวมาให้ นะ
โดย
เอาบ่ข้าวให้อาหารนะ
เอา
เอาเนาะเอาไว้กินนึ่งกินกับแม่เนาะ
โดย โดย
แม่หุงข้าวเจ้าเป็นอยู่บ่แม่น่ะ
เป็น
เป็น
เป็น <laughs> ตอบแทนแม่แล้วเป็นว่ะ
<laughs> เออ เป็นบ่เป็นก็อย่าแล้วเอาไว้ก่อนแล้วเนาะ
โดย
โดย
<laughs> ไปบ่ไปซื้อของกินจักหน่อยอ้ายพาไปซื้อของกิน
ซื้ออาหารสับไทยเนาะ
ไป
ชื่อ
ไปเปล่า
โดย
อ่าจะน้อย
จะน้อยก้อนเอา
เพิ่นขายหยังก่ออยู่หั่น
เอ่อแม่
ของกินเพิ่นจะขายมั้ย
มีบ่ของกิน
ปี
คนขายจ้ามนะคะ
ยังอยู่บ่เนาะครับซั่นนี้
โดย
ยังยัง
จะน้อยไปเลาะเบิ่งเนาะ
โดย
เดี๋ยวมอบข้าวให้เพิ่นก็จังพาน้องมัน
อ่า
ไป
พาน้องแก้วเพิ่นไปซื้อของกินกินแลง
เห็นบ่อายเปลี่ยนซื้อรถตู้เห็นบ่
อืม
อายเปลี่ยนซื้อรถตู้แล้ว แก้วละล้าแล้วบัดนี้
ดีใจบ่
เออน้องแก้วแล้วจังง่ายจังสั้นๆเอิ้น
อันนี้แก้วมะนี่บ่ซื้อ
แก้วมณี
แต่เอาแต่แก้ว
เอาหาวนอนแล้วบัดนี้
แก้วมื้อนี้ เฮาฮ้องก็ว่าคำมื้อนี้มัน
เออ
อ่า
ว่า มันเปลี่ยนใหม่อีกระบามันเปลี่ยนว่าคำมันแก้วมื้อนี้
เก อ่า
เออเพิ่นเป็นเอาเอง
เอาก็ม่วนได้แก้วมณีก็คำมณีก็ม่วนแก้วมณีก็ม่วน
มวนทั้งสองซื้อ
อ่า เดี๋ยวอ้ายจอยเสีย
ไม่เรียกมันว่าว่าคำมื้อนี้ ยังอยู่มันในคำเลย
เอาเอา
เอาสาวผู้ไทยเอาเข้าเข้าไปให้เลยเด้อเข้าไปทางข้างนี่เจ้าก็ เอาเข้าให้อีลาแก้วก่อนเด้อล่ะเด้อ
แกมานี
อืม่
เข้าจากทีมงานหลวงตาทองนาคต่อซอน
อันนี้อันนี้คืออันข้าวเจ้าเด้อตัวนี้เด้อ
ที่ยัง ข้าวเจ้าเด้อสอบใหญ่เด้อ
เจ้าอันนี้ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวก็ห้าโล
ตัวนั้น
อันนี้ก็ประมาณ
สิบโล
สิบโลนี่นะ จ้าโอเค แกมานี่กันขอบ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 ใจเพิ่นดู
ขอบคุณหมู่เนาะ
ขอบใจหลายเด้อ
ใจไป
อ่าลองเว่าขอบคุณเนาะ
ดีมีแหงเด้อดีต่อไปเด้อร่ำรวยเด้อคือเก่าเด้อไป
ขอบคุณหลายๆเด้อเนี่ย
ไปไหม
ไปไปออกไปออก
<laughs>
เอาเอาเบาขอบคุณดู
ไปออกไปออก
ไปเลยไปเลย
เอาเบา
ขอบคุณ
ไปเลยไปเลย
ขอบคุณดู
หลายๆเด้อ
ไปเลยไปเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ร่างบาย
ไปขอบคุณหลายๆเด้อไปตามเบียร์ไป
ให้ใจหลายเด้อ
เออ
พ่อใหญ่ใจดี
ให้ทุก ให้ไงให้ดี
เออ
ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี
ให้ กินจะขยะมี
โด
เออ จะได้ข้าวกินแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ให้อยู่มีแหงเด้อ
สาธุ
สาธุไหม
สาธุ
โอ้
เด้อ
เออ
ยสาธุก็จะอ่อนเนี่ยเนาะ
<laughs>
อัดออก
ละอาย
ละอายบ่น่ะอ่าจะได้ก็บ่บ่ได้ละอายแล้วออกกล้องดูนะ
เนาะ
จ้า
โดย
อยากได้บ่ของกินนะ
ได้
ได้ไปซื้อเนาะไปซื้อร้านสาวไทยบ่ขายบ่
โดย
เนาะ
ขนมเด้กินบ่ขนม
กินบ่ขนมนะ
กิน
กิน อยากแห้งบ่
ยาก
อยากแห้ง
โดย
เราเก่งเลยได้เนาะเจ็ดเจ็ดปีแล้วเนาะเพิ่นก็เก่งเลยเว้า
ดีใจบ่ได้ข้าวนี่ล่ะ
ดีใจ
ได้ข้าวกินเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
เออข้าวสารก็มีข้าวเจ้ามักอยู่บ่กินข้าวเจ้าแซ่บได้ข้าวเจ้าได้
เด้อ
สบายกินข้าวเจ้าให้แม่หุง
โอ้ยเหงานอน <laughs> จะอ่อนหาวนอนเลย
<laughs> โอ้ย บ่ไหวต้องหาวนอนนี่แหละอดบ่ได้ดอกหาวนอนบัดนี้เนาะเออเออเออ
ดีแบบตลกนกน้อยเพิ่นก็ทำสมเลย
อัดออก เด้อ
ให้
เอ็นไปแล้วหาวนอนไปพร้อม
อ่าจะหน่อยไปซื้อขนมเนาะ
โดย
เออ
อัดออกไป
ไปโรงเรียนเด้อปีหน้าเด้อ
โดย
ไปกับเอ้ยตุนแล้วเอ้ยตุนในรถแล้วไปกับสุดใจแน่เนาะแล้วก็พุทธาแน่ไปนำกันแฮน
โดย
อัดสามไปเลย เด้อ
ไปแล้วอย่าอย่าลืม
ดีใจเลย
ถ้าพอมายังอีกดนบ่พอมา
จากน้องเขาบ่รู้จักไม่
นี่จ้ะ
เออ
ได้ไปเลย
บ่ได้ไปจอบเลย พอเพิ่นยังอยู่คุมขังบ่ต้องผสมเนาะ
อยู่สวรรค์เลย
บ่อยู่จุดหลักหกสบาย
สวรรค์ฮู้บ่ เขาลงสวรรค์เนาะ
โดย
ก็น่าจะเป็น
เพิ่นกระโทรมาอยู่แล้ว
อ่ายังบ่ได้ตัดสินคดีซะคำว่าซั่นล่ะ
ตัดตัดสินแล้ว
ตัดสินแล้ว
ที่มาเขาอยู่นี่
ประมาณห้าปีบ่เพิ่นว่า
เออแล้วยังสิส่งมาพี่ตามเบิ่ง
บ่เพิ่นบ่ได้ส่งมาเลยโดย
บ่ได้ส่งเลยบ่
อยู่หันเลยจบหันเลย
อ๋อ
แม่
อืม
เขาอยู่นั่นหมด
ไปเรียนอยู่ฮ่องกง
จาก
โดย
อืมจบแต่ฮ่องกงก่อนจังมา
น้ำมันนะโอ้จากน้ำมัน
ไปไปเรียนเอาความรู้
<laughs>
เรียนเอาความรู้หลายสิ่ง
อัดออก
อืม
หลายอย่างแน่เนาะ
อืม
โดย
แต่ว่ามากก็เป็นคนละคนเลยแบบเปลี่ยนเลยแบบนี้นะเนาะ
อืมคันเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนบ่ได้ก็แฮ่งหนัก
แม่
บางเทื่อก็
กว่าเก่า
โดย
บางเทื่อเพิ่นก็เปลี่ยนเนาะเพราะว่า
อ่า
ในครอบครัวก็บ่ได้ไปเนาะ
โดย
บ่ได้ไปเพราะว่าความทุกข์ยากนั่นนั่นตัวเนาะ
ความทุกข์ความยากบ่มีคิดบ่มีทางออกเพราะว่าทางไปหั้นนะ
ไปกัน
อืมเนาะ จะพาน้องเพิ่นไปซื้อขนมซื้อของกินก่อนท่านผู้ชมเนาะ
กินก่อน
ไป
กุยกุยกุย
เอาเข้าขึ้นไว้
กุยกุยกุย กุยกุยกุย
กุยกุยกุย
คือเด้อเลยนี่
เพิ่นให้ออก
ให้อ้อม ให้อ้อง
เออเพิ่น เพื่อนเพิ่นก็นี่ท่านผู้ชม อย่าจับไม้ล่ะอย่าจับไม้ไปนั่นเออมาพี่เจ้านะมาใกล้ๆไปไปน้ำเอื้อยไปเอื้อยเอื้อยสาวผู้ไทยเพิ่น
เอาสิ
น้องตุน เอาเกิบเจ้าเด้ บ่นางใส่เกิบเจ้านะ
มีกับ
บ่มีเกิบ
ได้บ่มีเกอ
โอ้
โอ้ อายเพิ่นก็เล็งมือแท้เนาะ
เบิ่งได้เหยียบไฟนะ
เหยียบไฟเด้อ
พอของน้องตุ้นเป็นคนหับเฮ็ดให้ท่านผู้ชม
เหยียบไฟเด้อดูเด้อ
เหยียบไฟเด้อ ยังทันได้แล้วเนาะน่าจะเพิ่นจะเร่งมื้อนี้ให้แล้ว ไป ไปซื้อของกินปะซื้อของกินเจ้าปะ
เยอะกันนี่นี่
ไปเจ้านะ แม่ไปช่วยก็ได้
เออแม่อยู่นี่ก็ได้ บื้นบ่หรือเวีย อืมผู้ไอก็ไออยู่รอดบ่
สลักกันต้นที่มาหอยมันปึ๊บข้างหลัง
เราก็ทักเรากินเนี่ยก็เลยเมือกมือเลยตอนเฝ้าเลย
จักเว้าไปช่างเด้เขาไหม้เมื่อละนางเพิ่น
จะทำ
แอ่นกันเนาะ เอาไปถือไหม
เออ
จ้ะ
เกือบก็บ่ได้ใส่เนาะ
บ่มีเกิบมา
คนน้องสุดใจเพิ่นได้จูงแขนไป
ผู้นั้นน้าสาวผู้นี้หลาน
อ่า
หลานก็น้าสาวดิ มีน้ำกินบ่ มีน้ำมีบ่ ไม่ได้ก็ไม่ได้
บ้านวังคูนนี่ก็โอ้ยังหลายครอบครัวท่านผู้ชม
เออ ยังลำบากเนาะ
เฮาก็ตามผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสนับสนุนหั่นละ ถามว่าอยากซอยบ่คันมีก็ ซื้อของกินเด้อมีบ่ของกิน
มีผู้แน่นี่นะครับเบิ่งดูน้องต้น
ผู้เหลือขาย
อ้าว
เนี่ยนะเว็บไซต์เนี่ย บอกอ่ะขับไปเทียเนี่ยลูก
หมดแล้วเนี่ยกิน
หมดแล้ว
มีหยังละขายปองปลามีบ่ มึงดู
ปองปลาไปเบิ่งน้องต้น
หน้าปองปลาเนี่ยเห็น
เอา
เจ๊ของฟ้าได้ บ่จ้อย
เดี๋ยวนะ
เจ๊ของฟ้า ตะเบ้าตะเบ้าตะเบ้า
ตะบืน มีแต่ขนมนี่แหละอาให้เพิ่น นะ น้องแก้วอยากกินขนมตัวใดเลือกเอา
จะมา
ตัวนี้บ่เอาจับเอา
เอามาชุดใจเด้
สุดใจก็เอา เออหัว
ปองปองป่าเพิ่นก็บ่ได้ขายบ่นะ
บ่แม่นบ่แม่นของเขานะ
เพราะว่าของฟ้า
เอาเอาอีกอันนึงเอาอีกอันนึงเอาผู้ละสองอัน
ไอ้ที่ไอ้ที่
อืม
ใจเออ
ดีใจ
เออ
เอาขอบใจทั้งพี่ขอบใจทั้งพี่นบขอบใจ
ใจเด้อใจละลายเด้อ
ถูกด้วยล่ะ
อ่า
ใจเด้อนาทีดี
<laughs>
สองพัน พอดีแปดพัน อ่ะครับ
ไม่เลย
ก็บอก อันนี้ก็ โอ้
เอามาแต่ใส่เงินดง
เอาเงินอันเงินดงนี่ห้าพันดง อ่ะคนไกลเวียดเนาะ
อ๋อ
<laughs> อะไรมันมีคนอันกินให้น้องแบบนี้เนาะ
บ่ได้ซ้ำเนาะ
บ่ได้อันกินซ้ำปองปลากับบ่มีบัดนี้ เฮ็ดเลิกบัดนี้
มัน
เข้า
เออกินกับปลาข้าวคือเก้าอี
เออกินข้าวดีดอกอีกคือเก่า หมดบ้านบ่มีแนวขายเด้เนาะ
มีแต่หารเดียวนี่
อืมไปมื้อซะ
ว่าเมื่อได้กินขนมแล้ว
ไป ดีใจเลย
น้ำในก็บ่ได้มีอาหารแล้วเนาะ
บ่มีเนาะ ขนม เปิดร้านนี่ได้ขายอีหลีน้ำบ่มี แม่นหยังก็บ่มีเลยร้านเพิ่นน่ะ
อ๋อ ให้ได้ครบของกินของอยู่ปองปลา ฮอดอ่าอาหารแห้งปลาทูแห้ง
ปลาทูแห้งเนาะ
อิหยังก็คันเปิดร้าน
ถุงละสิบพันกีบ อ้าวเอาแน่ตกลงไหมบ่นะ แน่บัดพุทธาเพิ่นบ่ได้อันเอามาให้พุทธาซุเนาะ
จักหน่อยเอื้อยเราปันใส่ไป
อืม ผู้สาวบ่ได้ไปนำเด้
เออจักไปซะแล้ว
ไปดินทางอื่นและศึกษาค่ะ
กะกะคันงบงบนำบ่จ้อยคันเฮ็ดเรือนนี่งบนี่ กะ ได้หลายเติบพุ่นเลยเนาะ
ไล่เบิ่งเลยตะบิด
ฮะ
ว่าเฮือนนางอาแกตอัน เอฟ ซี เพิ่นถามว่า ประมาณเท่าใดว่า สองหมื่น สองหมื่น นี่ ย่านบ่พอดอก สามคูณสี่ในเฮือนนี่สามคูณสี่
เนาะส่ำนี้นะ
นางอาแกตอันที่บ่จอยเคยไปช่วยเหลือ มาไล่เบิ่งแล้วโอ้คัน ย่านบ่พออยู่สามคูณสี่ จากแรกคันสร้างเพิ่นเฮ็ดเอาเองเฮ็ดเอาเอง
สร้างเพิ่นเฮ็ดเอาเองเฮาซื้ออุปกรณ์ให้เนาะ
เฮือนแบบว่าเจ้าของเฮือนเฮ็ดเอาเอง แต่ว่าเราไปซื้อเสาซื้อไม้เส้นซื้อคันปูแป้นนี่บ่ได้แต่เสาบ่ไทยได้ สองหมื่น นะ
บ่ได้
คันปูแป้นน่ะบ่ได้
อ่ะนั่งลงบัดนี้ อืม
นี่แหละท่านผู้ชม
นั่งมาทางนี้ได้บัดนี้แดดย้อนแสงทางเฮือน
เพื่อนของน้องอัน แก้วมณีแก้วเพิ่นบ่
แก้วมานี่
แก้วมณีท่านผู้ชมเนาะ
อันเปลี่ยนตลอดเนาะซื้อให้น้องนี่เนาะบ่จ้อยกะ
เพิ่น แก้วมณีเพิ่นท่านผู้ชมน้องหลาน้องลอย น้องน้อยเนาะเป็นเอื้อยไผ่ของ
น้องตุ้น
อ่า น้องตุ้นท่านผู้ชม
ไปไผแท้ๆนี่ล่ะ
เอื้อยไผ่แท้ๆพี่ลามาปินมาทางพี่ตากแดดพร้อมมันจัง
มันหนาวๆนี่นั่ง
มันจัง อุ่นค่ำเลยเด้ บ่ได้ของกินซ้ำเนาะเฮ็ดได้บาดนี้มื้อหน้าเด้อติดหนี้ไว้ก่อนเด้อ
ไปชื่อต่อ
โอ้
<laughs>
ยไปซื้อต่อ
อยู่พูด
โอ้
นี่นี่เอ้ยสวามนี่เด้อ
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่เอ้ยสวามนี่เออหันหันอันนั้น หันอันใกล้ๆ หันใส่ก็มื้อนั้นน่ะ
มีบ่เพิ่นมีบ่ของกินขาย
เราขายบ่
มีเขาคล้ายเป็นป่า
เอามานี่เด้อเอ้ยสิว่ามานี่เด้อแกมานี่เอ้ยเอาเงินละส่วนนั้นน้าสาวเจ้าไปซื้อเด้อ
เอ้ย
เอาเงินให้เอาเงินให้ให้เพิ่นไปซื้อกับน้าสาวเพิ่นเนาะเอา
โดย
เห็นเพิ่นว่าไปซื้อได้เพิ่นน่ะได้เว้ากับเพิ่นได้ไปซื้อให้เพิ่นได้บ่ใจเอ้ย
อ่า
เออเว้าให้น้องแล้วเพิ่นว่าบ่ซื้อให้เนาะเห็นบ่เราว่าไปซื้อได้แล้ว
เอา
<laughs>
จับนี่คือน้องจับก็อย่าเพราะว่าน้องดื้อน้อง
น้องแก้วมณี
การกินขนม
<laughs>
เอาไว้ก่อนขนม
ซื้อขนมให้เป็นการกินขนมนะมันสุ่มเลย
จะ
เออ
อัน
ออก
แอนอายก้อนเลยแล้วจะกิน
จะออก
เดี๋ยวเอาไอเอาเงินให้เนอะไปซื้อ
โอ้ย
ของปลากินเนอะ
มาเอาระเบียบไปแกะตะกุดม
อืม
<laughs>
วย
พอดีแบบอันนั้นนะท่านผู้ชมแบบ
แบบบ่ฮู้จักหยังเลย
อันเอา
บ่ฮู้
นะลายเดียง
เออ
จักหยังอือฮู้จักหยังอย่าไปถือสาน้องน้องเพิ่นเด้อ
สา อ่าเอาสาวผู้ไทยให้เอาอ้ายให้ห้าสิบพันกีบเด้อ
นบไว้เดี๋ยวไอ้
นี่เฮ็ด
เอา
นบไว้
ได้เอาเฮ็ดได้เอา
เฮ็ด
นบไว้
เฮ็ดงามๆนะสาวผู้ไทยใบเงินนะ
เด้อ ลายลายเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
สาธุอีหล่าเอ้ย
สาธุ
<laughs>
อันนี้อ่านให้อ้ายว่าอ้ายเอ้ยให้ห้าสิบคือเฮาก็นี่อีแล้วว่าว่ามานี่แล้วว่าเว้าดู
โอ้จ้า
เออว่าหลายก็บ่ได้ได้ได้ส่ำนั้น
นี่นี่เฮ้อเฮ้อตุ้นเว้าเฮ้อฟังนี่เอ้ยเฮ้อห้าสิบเฮ้อมันไหลก็เก้าอีเด้อนี่เว้าดู
เออเงินคำรายรายบาททุบทุบเฮือนเฮือนชาวผู้ไทยให้เรา
เว้าบ่เป็นเหรอนะอะ
อ่ะนบเอางามนบเอานบ
ไอ้เฮ็ดนกเอางามเนาะ
นบเอา
นกเอางาม
เด้อ
เอ
อ้าว้
ย
โอ้ย
เอาดีใจบ่นี่นะ
โอ้ไวอหลีม่วนเงิน
ใจ
<laughs>
ดีใจแห้งบ่
อืม
เบอร์เพิ่นเลิศน่ะนะ
โดย
ใบหยังล่ะนะใบหยังล่ะนะ
ไปแต่
ใบเพิ่นเลิศเงินนะ
แค่
ไปแล้วแซ่
แม่นบ่เว้าไม่ด
เงิน
ไปหาชิบ
ู อื้อ
เออ
เอาแล้วใบเว้าใบละแสนบาทนี้เว้าบ่แม่นแล้วมัน
อันออก
อันได้ได้จะได้จะทงซื้อขนมหั่นน่ะ
ได้ปองปลาจักฟองบัดนี้บ่จักซ้ำเนาะอ่า
ฮู้บ่ฮู้จัก
อ่าทางบ่ฮู้ยังบ่ฮู้จักหยังเลยท่านผู้ชมเอาละท่านผู้ชมเมื่อคลิปนี้บ่จอยสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ
จาก ผู้ดีแบบซุ่น
เออนะ เอาอันนั้นน้องมณีแก้ว
เออนี่ไอ
อันออก แกมันนี่
จบคลิปให้อ้ายจอยแหน่
อ่ะจบคลิปดูจบคลิปด้วยว่าเลยนะ
สบายดีเด้อวันนี้เอา
บ่ฮู้
เอาสบาย
ลองสบายดี
สบายด
ดีด้วย
ี
บ๊ายบายวันนี้อ่าพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้สบายดีเมื่อทุกท่านนะขอขอบใจ
สบายด
อ่าสบายดี
ี
สบายดี
สบายดีน้อง
สบายดี
สุดใจ
สุดใจเออ
นี่
ไว้